สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องชาวาชิเดินเที่ยวนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมาเดินเที่ยวที่บ้านหลังนี้นะฮะ บ้านหลังนี้นั้นมีอายุเก่าแก่เกินกว่าหนึ่งร้อยปีมีมาตั้งแต่อย่างน้อยๆก็สมัยรัชกาลที่ห้าแล้วนะครับ บ้านหลังนี้คือบ้านหลุย บ้านของคุณหลุยทีลีโอโนเวนนะครับ เป็นเจ้าของบริษัทรับสัมปทานทำไม้ในจังหวัดลำปางนี่เลยนะฮะ ซึ่งคุณหลุยทีลีโอโนเวนนั้นเป็น ลูกชายของ คุณแอนนานะครับ แอนนา แอนนาลีโอโนเวนพระอาจารย์สอนภาษาอังกฤษของรัชกาลที่ห้านะครับ บ้านหลังนี้เป็นทั้งบ้านและสำนักงานของบริษัทรับสัมปทานทำไม้นะฮะ ส่วนวิธีการเดินทางมาที่บ้านหลังนี้นั้น มายังไง เดี๋ยวผมจะแนะนำให้ทุกคนได้ทราบกันนะครับ ไปชมกันฮะ วันนี้ผมเริ่มเดินทางออกมาจากทางด้านหน้าของตลาดหลักเมือง ซึ่งเป็นตลาดสดของเทศบาลจังหวัดลำปางนะฮะ และอาคารที่เห็นอยู่ด้านไกลนั้นก็คือศาลหลักเมืองจังหวัดลำปางนะครับ และอาคารสีเหลืองสดใสนี้ก็คือมิวเซียมลำปางนั่นเองนะฮะ พิพิธภัณฑ์นี้ไม่น่าเบื่อนะครับ แล้วเราก็จะผ่านโรงเรียนเทศบาลสามทางด้านซ้ายมือนี้นะฮะ แล้วด้านหน้าที่ทุกคนเห็นด้านซ้ายมือที่รถม้าจอดเยอะๆนั้น อันนี้ก็คือสถานีรถม้าของลำปางนั่นเอง ใครที่อยากจะขึ้นรถม้าเที่ยวลำปาง ก็สามารถมาขึ้นได้ณจุดนี้นะครับ และสามารถให้รถม้าไปส่งที่บ้านหลุยที่ผมกำลังจะพาไปได้ด้วยนะฮะ ผ่านสถานีรถม้าเราก็เลี้ยวซ้ายผ่านจวนผู้ว่ามา เราก็ข้ามสะพานแล้วเลี้ยวขวาเลยครับ ตามป้ายบ้านหลุยไปเลยฮะ แล้วเราก็ขับตรงมาเรื่อยๆเลยนะครับ ทางจะแคบหน่อยนะฮะ เพราะว่าเป็นชุมชนโบราณของลำปางนะครับ ชุมชนท่ามะโอ แล้วเราก็ตรงมาทางนี้เลยครับ จะเห็นรั้วปูนซีเมนต์สูงๆนี้ขนาบอยู่สองข้าง เราก็มาเลยครับ แล้วทางเข้าบ้านหลุยก็จะอยู่ ตรงนี้เลยครับ สามารถตั้ง จี พี เอส มาก็ได้นะครับ ตั้งแมปมาได้เลยฮะ ที่บ้านหลุย ตอนนี้ก็มาถึงบ้านหลุยแล้วครับ ทุกคนครับ เราไปชมบรรยากาศภายในบ้านหลุยกันดีกว่าครับ ชุมชนตรงที่บ้านหลุยตั้งอยู่นี่เขาเรียกว่าชุมชนท่ามะโอนะครับ และนี่ก็คือ แผนที่ท่องเที่ยวชุมชนท่ามะโอ ซึ่งเป็นชุมชน เขาเรียกว่าเป็นเมืองโบราณของลำปางนะครับ แต่เดิมนั้นในลำปางเนี่ย มีป่าไม้อุดมสมบูรณ์นะครับ ทุกคน ก็เลยทำให้มีบริษัทเข้ามาสัมปทานทำป่าไม้ในจังหวัดลำปางมากมายนะครับ และในนั้นก็มีบริษัทของหลุยส์ทีลีโอโนเวนนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาชมบรรยากาศนะครับ ชมตัวบ้าน ของบ้านหลุยนี่กันดีกว่าครับ และนี่ก็คือด้านบนนะครับ ด้านหน้านี้ ตรงนี้นะครับนี่ก็เป็นมุกแปดเหลี่ยมนะฮะ ตามสไตล์บ้านในสมัยนั้น ก่อสร้างด้วยไม้นะครับแน่นอนว่าเป็นบริษัทค้าไม้และลำปางเป็นเมืองที่มีไม้สักเยอะ อันนี้ก็เลยทำด้วยไม้นะฮะ เดี๋ยวเราเข้าไปกันครับ ด้านบนก็จะมีช่องระบายอากาศเป็นไม้ฉลุนะฮะทุกคนครับ และนี่ก็เป็น ทางด้านข้างนะครับทุกคน เดี๋ยวเราลองมาแอบดูด้านหลังกันนิดนึง โอ้และนี่ก็จะเป็น ด้านหลังของบ้านหลุยทีนะครับ โอ้ผนังด้านล่างด้านนี้ก็จะเป็นทำจาก อิฐนะฮะก่ออิฐถือปูน ซุ้มประตูโค้ง ข้างในมองเห็นลายฉลุนะฮะอย่างสวยงาม แต่มี ลูกกรงกั้นไว้กันขโมยเข้านะฮะ ตรงนี้เป็นโถงบันไดหลังบ้านนะครับ วันนี้ผมมาค่อนข้างเช้าหน่อยนะฮะ ด้านในก็เลยยังไม่ได้เปิดให้เข้าชมนะครับแต่คุณป้ามาแล้วครับเดี๋ยวเข้าไปนะฮะอันนี้เปิดทุกวันเลยใช่ไหมครับเนี่ย
เปิดเสาร์อาทิตย์ค่ะ
โอ้
เปิดเฉพาะ
เสาร์อาทิตย์นะครับ
ค่ะ
ว่าเป็นชุมชนท่องเที่ยว ของลำปางเลยท่ามะโอ จริงๆแล้วตรงนี้นี่เปิดทุกวันเสาร์อาทิตย์นะครับ
ข้างบนก็ขึ้นได้นะคะเดี๋ยวขึ้น
ทุกคนครับและนี่ก็คือรูปของท่านหลุยส์ทีเลโนเวนนะครับ ที่เป็นเจ้าของบ้านหลังนี้นะฮะ เป็นผู้ก่อตั้งบริษัทหลุยส์ทีเลโนเวนส์ ตอนนี้เราได้เห็นจากด้านในออกไปด้านนอกแล้ว background ที่อยู่ด้านหลังรูปนั่นคือสถานีรถไฟนครลำปางนะฮะ ข้างในนี้ก็จะมีการจัดแสดงภาพถ่ายสมัย อดีตในการทำไม้เมื่อก่อนนะครับ อย่างตรงนี้ก็เป็นภาพที่อยู่คู่กับ ท่อนไม้ซุงทั้งหลายนะฮะ มีการภาพการปีนสำรวจ เพื่อการตัด ไม้ในอำเภอแม่สอด และนี่ก็คืออดีตของพนักงานองค์การอุตสาหกรรมป่าไม้ลำปางพร้อมควานช้าง และลูกหาบโอ้สมัยก่อนใช้ช้าง และต้องมีอาวุธปืนไรเฟิลลูกซองเอยแบบนี้เลยนะครับเพราะป่าสมัยนั้น ยังอุดมสมบูรณ์และแน่ๆคงจะมีเสือนะฮะ โอ้ทุกคนครับ เมื่อก่อนลำปางเคยมีสถานทูต เอ้ยไม่ใช่สถานกงสุลอังกฤษอยู่ด้วยนะฮะ แสดงว่ามีการเข้ามาทำไม้ของอังกฤษเยอะนะครับในสมัยนั้น ทุกคนครับ ดูนี่สิฮะ บ้านสมัยก่อนนั้น มีผนังที่หนามาก นี่ก็คือความหนาของผนังบ้านนะฮะ สิ่งหนึ่งที่ผมให้ดูนี่ก็คือคานบ้านนะครับ ช่วงระหว่างเสาเห็นไหมฮะ ตรงนี้เนี่ย มีความกว้างเป็นพิเศษนะครับ เพราะฉะนั้นการก่อสร้างจะก่อสร้างแบบ ต้องใช้ความแข็งแรงเป็นพิเศษนะฮะ เพราะเทคโนโลยีสมัยนั้นการทำช่วงคานกว้างๆนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะฮะ ช่วงเสานะครับ ไม่ใช่ช่วงคาน เสาห่างกันคานก็ต้องยาวนะครับ ครับดูนี่นะครับ ไม้ที่เห็นอยู่นี่นะครับ ไม้ตัวยาวๆนี้เรียกไม้ลอดนะครับ จะมีตัวไม้ ไขว้กันไว้เพื่อรับน่าจะเพิ่มความแข็งแรงและกันลอดพลิกนะครับ เพราะว่าช่วงเสาของอาคารนี้ห่างกันมากนะครับ เมื่อเทียบกับการก่อสร้างในสมัยนั้นนะฮะ ทุกคนครับเดี๋ยวจะพาไปอีกห้องหนึ่งนะฮะนี่ ห้องนี้ก็จะมีรูป ลำปางในอดีตให้ชมกันนะฮะ ลำปางถึงแม้จะเป็นจังหวัดทางเหนือแต่ก็น้ำท่วมนะครับ ตั้งแต่อดีตละ ปีสองสี่แปดหนึ่งโอ้ก่อนสงครามโลกอีกนะครับ นี่ก็จะมีในห้องนี้ก็จะมีห้องเล็กๆแยกออกมาด้านหลังอีกนะครับ
อันนี้ขึ้นได้ใช่ไหม
ทุกคนครับแล้วเดี๋ยวผมพามาด้านหลังบ้านนะครับ ตอนนี้เราก็ขึ้นมาด้านบนกันแล้วนะครับ และนี่ก็คือด้านบนของบ้านหลุยนะฮะ เราขึ้นมาจากบันไดหลังกันครับ เดี๋ยวเราลองอ้อมมาดูด้านหน้ากันนะฮะ แม้แต่ฝ้าเพดานที่นี่ก็ ทำด้วยไม้นะฮะ ตอนนี้เรามาถึงโถงหกเหลี่ยมทางด้านหน้าแล้ว เดี๋ยวพาชมโถงหกเหลี่ยมกันก่อนนะครับ หกหรือแปดเอ่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ห้า และนี่ก็คือบันไดหน้าบ้าน มุมนี้มองลงไปก็จะเห็นรถสาลี่ลากไม้และรถยกหางแมงป่องอยู่ทางด้านนู้นนะครับ เดี๋ยวเราเข้ามาดู บ้านทางด้านในกันฮะ จากโถงหกเหลี่ยมเราเดินกันเข้ามาทางประตูนี้นะครับ ฮึบ นี่ก็จะมีรูปของท่านหลุยส์ทีเรโนเวนส์อยู่นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นอีกห้องหนึ่งนะครับ อันนี้จะเป็นห้องที่อยู่ทางด้านหน้าบ้าน ทุกคนครับจะให้ดูสิ่งนี้ นี่ก็คือหน้าต่างนะครับ สูงจรดพื้นเลยฮะ นี่ก็คือพื้น อย่างนี้รับลมเย็นๆของทางเหนือได้เป็นอย่างดีนะฮะ เดี๋ยวผมพาไปต่อทางด้านหลังนะครับ <laughs> เดินในบ้านใหม่ก็จะดังเอียดอาร์เอียดอาร์หน่อยนะครับ อันนี้ก็เป็นทางด้านหลังนะครับ ห้องนี้ไม่มีอะไรนะฮะ แต่จะมีเป็นประตูแต่เป็น ประตูที่เป็นระเบียงไว้มองออกไป ทางหลังบ้านได้นะฮะ เข้าไปเมื่อกี้ก็จะมีทางด้านซ้ายมืออีกหนึ่งห้องนะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูกันครับ ตรงนี้ก็จะมีบาน ประตูมุ้งลวดแบบโบราณนะครับ เป็น บานที่ทำด้วยไม้เลยนะฮะ ตอนนี้ได้เข้ามาในห้องนี้แล้วนะครับ แล้วเราก็เดินออกทางด้านที่เรามาตอนแรกนะครับ นี่ ที่เรามาตอนแรกเรามาทางด้าน นี้นะครับ ขึ้นมาทางบันไดนี้ และนี่คือด้านในของบ้านหลุย ทีเรโนเวนนะฮะ
ครับ
อ๋อ ตรงนี้เป็นบ้านแล้วครับ
อ่าตรงนี้เป็นบ้านพักสำนักงานออฟฟิศจะอยู่ฝั่งนู้นครับ
อ๋อ อาคารที่อยู่นู้นก็คือออฟฟิศ
ใช่ ออฟฟิศในหลุมใช่ครับ
ไม่ทราบว่าหลุยชีนี่ก็เคยอยู่ลำปาง
ใช่ใช่ใช่อยู่ลำปางครับ
โอ้
ใช่ใช่ เคยอยู่ลำปางมีภรรยามีอะไรอยู่ด้วยเนาะครับบ้านหลังนี้แต่
ครับอ๋อ
แกออกไปตอนยุคสมัยที่เอ่อญี่ปุ่นสงครามโลกที่สองครับตอนที่ญี่ปุ่นเข้ามา
อ๋อ ครับ
ตอนนี้นายหลุยเข้ามาตอนนี้ยังเป็นล้านนาอยู่เลย
ครับอ๋อ
ยังไม่ได้มีความเชื่อมกับรัฐสยามเท่าไหร่อะไรเงี้ยครับ
อืม
เป็นเอกประเทศ
เขาก็กลับประเทศเขาไปเลยเหรอ
เขากลับประเทศไปครับไปเพราะตอนนั้นมันมี Great Depression เรื่องของเศรษฐกิจโลกกำลังล่มโดยตอนไข้หวัดสเปนนะครับเพราะแกเป็นไข้หวัดสเปนตายนะ
อ๋อ อ๋อ
นายหลุยใช่ครับ
อ๋อครับ
แกติดไข้หวัดสเปนตายครับ แต่ก็ไปตายที่อังกฤษ
อืม ครับ
นะครับเศรษฐกิจโลกก็ก็ก็ล้มเนาะต้องไปดูแลที่นู่นอะไรเงี้ยครับแล้วยุคนั้นก็เริ่มแล้วประเทศมหาอำนาจในเอเชียก็เริ่มแบบ
ครับ
เออฮึ่มห้ำกันแล้วเนาะอะไรเงี้ยครับ
ครับ
ก็ฝรั่งก็จะหนีขึ้นไปทางจีนไปทางอะไร
อ๋อ ครับขอบคุณครับ
ครับได้เข้าไปดูออฟฟิศยังครับ
ครับ
เข้าไปดูได้เลยครับมีตู้เซฟยักษ์อยู่
ตู้เซฟยักษ์อ๋อครับ
ใช่เป็นเป็นไฮไลท์เป็นไฮไลท์ครับผม
ครับขอบคุณครับ
ครับ
ทุกคนครับแล้วตอนนี้เราเดินกลับมาที่ ตัวอาคารสำนักงานของหลุยส์ทีอีกรอบนึงนะครับแต่คราวนี้ด้านในเปิดให้เข้าได้แล้วนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันฮะ ฮึบฮึบฮึบ ว้าว และนี่ก็เป็นข้างในนี้ก็จะมีพวกอุปกรณ์ในการ ทำไม้และทำออฟฟิศสมัยก่อนนะครับ นี่ก็คือเก้าอี้พับ โหแบบนี้เลยครับเก้าอี้แคมปิ้งเป็นเก้าอี้แคมปิ้งโบราณเลยนะทุกคน เป็นผ้าใบและไม้จริงเหล็กจริงเลยนะฮะ มีเครื่องวัดปริมาณน้ำฝน และนี่เชฟโรเลตเชฟ โรเลตโอ้เป็นแบตเตอรี่นั่นเอง ฮะอันนี้ถังดับเพลิงโบราณนะฮะ อ๋อใช้สีแดงมาตั้งแต่โบราณแล้ว โอ้ยถังน้ำมันโคมไฟ และอุปกรณ์ทำไม้ อุปกรณ์ล้างเครื่องมือช่าง โอ้สายวัดโบราณ ป้ายไม้สักก็มีนะครับ อ่าตัวนี้เป็นอ่างอาบน้ำนะฮะ พอเข้ามาอีกห้องหนึ่งนี้ก็จะเป็น พวกตู้โบราณ และนี่ก็น่าจะเป็นฉากไม้ ที่ใช้กันอยู่ในสมัยนั้นนะฮะ กันระหว่างห้อง อันนี้อะไรนี่ผมไม่ทราบนะฮะ นี่น่าจะเป็นตู้เอกสารนะครับนี่ ทุกคนครับและที่ผมเดินอ้อมมาเมื่อกี้ผมนึกว่าเป็นห้องอะไรเฮ้ย อันนี้ตู้นิรภัยนี่ฮะตู้เซฟนั่นเอง เรียกว่าห้องนิรภัยเลยดีกว่าครับโห ผนังนี่หนามากดูความหนาของ ประตูนะครับ โอ้โห เป็นประตูเหล็ก แน่นๆเลยครับ โอ้โห และนี่ก็คือสภาพภายในห้องนะครับ ข้างในห้องเป็นเหล็กนะครับผนังเป็นเหล็ก โอ้โห แม้แต่ พื้น พื้นก็เป็นเหล็กครับ เพดานด้านบนก็เป็นเหล็กฮะโอ้โหเหล็กทั้งห้อง ผนังหนามากนะครับ นี่นะครับผนังด้านนอกดูสิฮะ หนาสองฝ่ามือสามฝ่ามือเลยครับ โอ้กิจการค้าไม้สมัยก่อนนะฮะแสดงว่าเงินดี อันนี้ก็คือตู้นิรภัยกลางห้องเลยครับผมก็นึกว่าผนังห้องอะไร ตู้เซฟใหญ่มาก ครับทุกๆคนครับและนี่ก็คือ สำนักงานของLouisT. Leonowensด้านในนะฮะ ครับและถ้าใครสนใจ ชุมชนท่ามะโอสามารถติดตามเพจได้ตาม คิว อาร์ Code นี้นะฮะ ขอบคุณนะครับทุกๆคนที่ติดตามรับชมคลิปของช่องชาวชิเดินเที่ยวนะครับแล้วอย่าลืมขึ้นเหนือมาเที่ยวลำปางกันด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับแล้วเจอกันใหม่ได้ในคลิปหน้านะครับ